อยากกินไอติม แต่ไม่อยากกินไอติมในเซเว่นเพราะว่าไม่กล้าเข้าเซเว่น เขากลัวโควิด ทำไงดีนะ ไปดูตู้เย็นกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
Okay.
สวัสดีครับผม Pid Woothisan Channel อ่าวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำไอติมนมเปรี้ยว ไม่น่าจะมีในเซเว่นเนาะอ่าเบื่อแล้วครับไอติมในเซเว่นไม่อยากกินแล้ว เดี๋ยวไปดูตู้เย็นกันก่อนดีกว่ามีไหม มีว่ะ มีพอดีเลย อ่า เอารุ่นนี้นะครับ ทำสักกล่องหนึ่งแล้วกัน ทำสองกล่องหนึ่ง ทำสองกล่องแล้วกัน เผื่อ มันแซ่บนะครับจะได้มีกินอีกอันหนึ่ง นี่อันนี้ครับ นมเปรี้ยวที่เรากินนะครับเป็นดัชมิล โฟร์ in วัน นะครับสำหรับอันข้อมูลโภชนาการนะครับก็คือไขมันนะครับมี หนึ่งจุดห้า คอเลสเตอรอลไม่ใช่ไม่ใช่ หนึ่งจุดห้า คอเลสเตอรอลเอาไม่หยอกหยอกหยอก หนึ่งจุดห้า แคลอรี่นะครับ หนึ่งจุดห้า แคลอรี่เอ้ยไม่ใช่ หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับ หนึ่งจุดห้า กิโลกิโลกรัมนะครับมีคอเลสเตอรอลสิบมิลลิกรัมโปรตีนสามกรัมแล้วก็คาร์โบไฮเดรตยี่สิบสี่กรัมครับก็ถือว่า
Okay.
วิตามินซีสูงครับวิตามินซีสูงกินแล้วฟันแข็งแรงไม่มีเลือดออกตามไรฟันทีนี้วิธีทำนะครับวิธีทำโอ้ไม่ยากครับง่ายง่ายมาก ง่ายมากครับ เราก็เราก็ปาดตรงนี้ออกนะครับ ปาดตรงนี้ออกนิดนึงก็กรีดเนี่ยมีดมันใหญ่นะฮะกรีดไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ประมาณนี้ได้ไหมเนาะเดี๋ยวดูก่อน อ่ะ ปาดพอดีเอาไม้เสียบนะครับตอนนี้ก็ได้ละ
Okay.
อ่าเราทีนี้ไม้ติมก็ไม่มีนะครับไม่มีโอ้ผมไปซื้ออยู่สี่ร้านไม่เจอเลยครับร้านที่หนึ่งไปร้าน จักรยานร้านมอไซค์ร้านซ่อมมอไซค์โอ้ไม่มีครับร้านสองไป ร้านอาหารตามสั่งก็ไม่มีร้านที่สามก็ไม่อยากเข้าเซเว่นนะครับก็เลยเลยไปร้านแว่น ท็อปเจริญก็ไม่มีครับไม้ติมหาไม่เจอเลยแล้วก็อีกร้านหนึ่งร้านที่สี่ร้านส้มตำก็ไม่เจอเหมือนกันโอ้ยทำไมมันหายากเนี่ย ก็เลยเอาอันนี้แล้วกัน ตะเกียบนะครับตะเกียบ เอาตะเกียบมาใช้แทนอ่า เสียบลงไปครับทีนี้เราก็เสียบลงไปต้องแบ่งเป็นสองดีกว่า ปาดให้มันเยอะๆกว่านี้ หักออกนะฮะหักออก เสียบเข้าไปครับเอาลึกพอประมาณนะฮะลึกพอประมาณไม่ต้องลึกเวอร์เดี๋ยวไม่มีที่จับ โอเคครับเรียบร้อยครับได้หนึ่งอันแล้วครับ มาอีกอันหนึ่ง ทำอีกอันหนึ่ง ทำเหมือนเดิมนะฮะทำเหมือนเดิม เอ้หรือว่าอันนี้จอดด้านข้างดีไหมค่อยเก๋ๆจอดด้านข้างดีกว่า อ่ามันค่อยค่อยโอเวอร์ โอ้โหกว่าจะได้กินได้กินง่ายไปปะ นี่ต้องมาแล้วล่ะไอติมอ่าเรียบร้อยฮะเรียบร้อยได้แล้วจะได้เป็นแบบนี้นะครับ อ่าได้เป็นแบบนี้แล้วก็แบบนี้นะครับมีสองแบบให้เลือกโอ้โหจิ้มแนวนอนกับแนวตั้งทีนี้ก็เอาเข้าตู้เย็นเลยครับ
Okay.
แช่ไว้ครับแช่ไว้ แบบนี้นะครับ เอาทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับทิ้งไว้หนึ่งคืน หนึ่งคืนเจอกันใหม่ครับ
A few moments later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ผ่านมาหนึ่งคืนแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า
Okay.
เจ้าไอติมเราจะเสร็จหรือยังครับมา
Wow.
โอ้โหแข็งโป๊กแล้วครับตอนนี้ เรียบร้อยครับโอเค มาทีนี้เราจะมาปาดกันนะครับว่า ไอติมเป็นไงอ่า เข้ามาใกล้ครับทีนี้
สิได้กินบ่เนาะมื้อนี้เนาะพี่น้อง
อ่าถ้าเด็กๆทุกคนทำเองนะครับต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะครับเพราะว่าของมีคมนี่โอ้โหอันตรายอยู่นะ
ลุ้นไปพร้อมกันนะคะ เนื่องจากว่ามีดนะคะ
กินแบบนี้ช้าครับช้า
ไม่เข้านะนี่
ต้องกินต้องหั่นอย่างนี้เลย
มีดไม่คม
ต้องหั่นอย่างนี้เลยนะ
บึดจำบึด บึดจำบึด เอาบึดจำบึด
เอานี้ออกก่อนนะ
ว้าว
โอ้โหเรียบร้อยครับ
เหมือนไอติมถังสมัยก่อนเลย
อ่า
ที่เสียบไม้แท่งละห้าบาท เคยเห็นไหม
ฮะ
เคยเห็นไหมสมัยก่อนไอติม
เคยเคยเคย มันจะเป็นตู้นะครับเป็นตู้
ใช่เป็นตู้ไอติม ที่ขับมอไซค์มาขาย แท่งละห้าบาท
นี่
เหมือนกันเลย
นี่โอ้สีสันน่ากินครับ
ว้าว
สีสันน่ากิน เดี๋ยวชิมให้ดูครับ
ชิม ว่าน่ากินจังเลย รสชาติเป็นไงคะ
รสชาตินะครับโอ้
เหมือนเหมือนกับเรากินนมเปรี้ยว
เหมือน เหมือนนมเปรี้ยวครับเหมือนครับเหมือนเหมือนเป๊ะๆเลย
อ๋อ
ลองทำกินดูได้ครับ
เหมือนกับเรากินนมเปรี้ยว
หนึ่งกล่องทำได้ตั้งสองอันเนี่ยโอ้โหทำแบ่งเพื่อนแบ่งพ่อแม่แบ่งแฟนก็ได้นะครับผม
อันอันไหนอร่อยกว่า ระหว่างกินแบบเป็นน้ำกับแช่แข็ง
แช่แข็งครับผมชอบแช่แข็งเพราะว่า
แช่แข็งใช่ไหม มันรู้สึกฟินกว่า
มันฟินครับเหมือนกินไอติมเลย
อ่า โดยเฉพาะอากาศร้อนๆอย่างนี้นะคะ
ใช่ครับ
สำหรับใครที่อยู่บ้านก็สามารถที่จะทำกินได้ ขอแค่มี
โอเคมีตู้เย็น
ตู้เย็น
กับ อันนี้อ่า
<laughs>
นมเปรี้ยวดัชมิล โฟร์ in วัน อ่า
ไม่จำเป็นต้องลองนมเปรี้ยวก็ได้
เอาอย่างอื่นก็ได้ครับ
นมอย่างอื่นก็ได้
อืมอย่างอื่นก็ได้ครับ
นะคะ
Okay.
โดยเฉพาะเด็กๆนะคะ ที่ดูอยู่เอานมโรงเรียนมาทำก็ได้นะคะสำหรับคนที่อยากกินเย็นๆเพราะว่าอากาศเมืองไทยบ้านเรามันร้อน แล้วก็ประยุกต์ประยุกต์กิน
ใช่ครับ อร่อยมากครับอร่อยมาก
ทำกินเองได้นะคะ อร่อยไหมกินหน่อย
อ่า
ว้าว
อ่าเป็นไงบ้าง
คุณผู้ชมตากล้องชิมแล้วนะคะ
รสชาติเป็นไงครับตากล้อง
มันก็จะพิเศษ พิเศษกว่ากินนมปกติ เพราะช่วงนี้บ้านเราอากาศร้อน มันต้องกินแบบนี้
อ่า อ่าสรุป
Okay.
Amazing มากเลยนะคะ
สรุปนะครับก็ถ้าทำแบบแนวตั้งนะครับจะได้แค่อันเดียวเพราะว่าปาดมันก็ได้แค่อันเดียวแต่ถ้าทำแบบแนวนอนนะครับแนวนอนที่มันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยตอนแรกจะแบ่งได้สองอันนะครับ
ได้สองชิ้นเพราะว่าการจับมันมีสอง
อ่า ใช่การจับมีสองอัน
สองชิ้น แต่ถ้าทำแบบนี้น่ะ เราจะจับได้แค่
อันเดียว
ทางเดียวนะคะ
อันเดียวก็คือกินคนเดียว
แล้วแต่นะคะ
แล้วแต่ชอบทำครับแล้วแต่ชอบ
แล้วแต่ชอบ Amazing มากเลยนะคะ คลิปนี้ โอ้ ตากล้องก็งงๆเหมือนกัน
อร่อยมากครับไปลอง
<laughs> เพิ่งเคยเห็นนะคะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะสำหรับบ้านต้องมีตู้เย็นก็คือมีช่องฟรีซนั่นเองนะคะ
อ่า
อาจจะทำกับน้ำโค้กน้ำสไปซ์หรือว่านมอย่างอื่นก็ได้นะคะอ่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เป็นกำลังใจ
ฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียงดีดิแซ่บมากครับแซ่บมากลองทำกินดูที่บ้านได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับขอขอตัวไปกินไอติมต่อก่อนครับบ๊ายบาย
ให้